สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าในช่องแหม่มยูสคานะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า Toyota Commuter นะคะ ลูกค้า เครื่อง 3,000 ปี 2016 แหม่มบอกเลยเหลือแค่สีขาว คันนี้แค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาแหม่มขออุบใต้คลิปนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ รอบๆตัวรถค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีขาวอย่างที่แหม่มแจ้งให้ทราบนะคะ ลูกค้ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยกระจังหน้าของเขานะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ลูกค้าและมีไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆนะคะ ในส่วนของนี่เลยนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ ลูกค้า ในส่วนของยางค่ะ ลูกค้านี่เลยอย่าซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ยางก็จะได้ยางปีใหม่นะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆนะคะ รถคันนี้เพิ่งหลุดจองมาเองใครอยากได้นะรีบเลย รีบนะคะรีบจองนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแบบพาเข้าไปดูข้างในรถก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับนะคะ ภายในรถคันนี้นะลูกค้ามันเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้ามีทั้งหมดนะคะ ลูกค้า3แถวค่ะเบาะหนัง3แถวนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง 3,000 เนาะภายในของเขามาบอกเลยสะอาดมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะนี่ค่ะ ในส่วนนะคะ รถคันนี้นะคะ นี่นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ รถคันนี้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันเลยข้างหน้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยเป็นรถมือเดียวนะคะปลดระวางนะคะ รถคันนี้นะใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวแหม่มพาไปดูรายละเอียดนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ เราดูภายในรถกันแล้วอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนเลยนะคะ นี่เลยแอร์ของเขานะคะรถยังมีกลิ่นไอความใหม่นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งหลุดจองมาเราชงให้เรียบร้อยเก็บงานหมดแล้ว เนื่องจากลูกค้านะคะ ลูกค้า เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดข้างหลังดีกว่าค่ะ ตามมันมาเลยค่ะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถนะคะ เพราะเราดูในตัวรถมาแล้วเนาะรายละเอียดรอบๆตัวรถคันนี้นะคะมันบอกเลยว่างานเราเก็บแบบสวยมากๆนะคะ ลูกค้าไม่มีที่ติเลยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะใครอยากได้รถคันนี้นะคะ ลูกค้าขอให้คุณมีรายได้แค่เพียง 24,000 บาทเท่านั้น ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ เป็นสีขาวมุก เหลือแค่คันเดียวเครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์เลยนะคะ หมายเลขทะเบียนคันนี้ก็สวยมากๆนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ รถคันนี้สวยจริงๆนะคะแหม่มอยากให้ลูกทุกคนนะมาลอง test drive ได้ทุกคันนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคลิปนี้คะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มนะคะ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้าหรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 นะคะสำหรับ Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เบาะหนัง 3 แถวนะคะ ราคาอยู่ที่ 110,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบเลยมีแค่สีขาว แค่สีเดียวเหลือแค่คันเดียวแล้วนะคะ ใครเครดิตดีจัดได้เต็มโดยที่ไม่ต้องใช้งบดาวน์ออกได้ทุกอาชีพ ขอให้แค่คุณมีอาชีพที่ชัดเจนสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ